พูดตรงๆเน้นๆดิเฮ้ยกูเหนื่อยแล้วว้าย รุ่น กลับมาเป็นที่เรียบร้อยกับ Anime Defender เจ้าเก่าราเดิมกับที่เราสัญญากันไว้ว่าครั้งหน้าเนี่ยผมจะพามาดูเป็นเรื่องของนี่เลยฮาราคินั่นเอง ฮาราคิรีนะครับผมนะเป็นตัวละครนะครับที่มาจากจุจุสึไคเซ็นตอนนั้นผมจำได้เลยว่าผมเนี่ยกำลังนั่งขี้อยู่ในห้องน้ำที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับผมแล้วก็ได้ทำการ เปิดกาชาและเป็นเวลาเร่งด่วนเพราะเป็นวันกลับบ้านแล้วนะครับผมนะเออผมอัดคลิปไปเยอะมากความจริงฟุตคลิปเนี่ยมันมีประมาณสิบคลิป แล้วเพชรที่ผมสูญเสียไปเนี่ยประมาณเออน่าจะห้าแสนเกือบห้าแสนนะถ้ารวมทั้งหมดที่แบบว่าเออไล่กดไล่กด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 เกือบห้าแสนเพชรนะครับผมนะรวมแล้วแล้วตอนนั้นเหลือเพชรอยู่ประมาณสองแสนเพชรอ่า ผมก็กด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 ไปเรื่อยๆนะแบบไม่คิดอะไรตอนแรกหวังจะได้ตอนหลังๆอ่ะคงไม่หวังเว้ย มันคงไม่ได้ตอนที่กูนั่งขี้หรอกคิดในใจนะครับ แล้วเวลาเร่งด่วนน้องปลาก็เร่งกูด้วยนะเพราะว่าต้องรีบเก็บของ เพื่อที่จะไปสนามบินนะครับผมเวลาก็จะใกล้หมดกระชั้นชิดเดี๋ยวจะไม่ทันขึ้นไม่ทันขึ้นเครื่องปั๊บ ได้ซะงั้น ได้แบบงงๆครับผมนะไปดูกัน หุย
อะไร
ดาวดำ ขี้อยู่ที่รัก
แป๊ะมันจะสิบเอ็ดโมงแล้วมันไม่รีบเนี่ย
ได้จริงเหรอวะแต่สุดท้ายสุดท้าย
โอ้โหถ่ายคลิปไม่ดูดูเวลาก็เร่ง
เดี๋ยวเมียด่า เฮ้ย เฮ้ยเซริสวะ
มาทางพ่อมึงเหรอ
เชี่ยเซริสวะคากาโอะ ดาเคนเหรอวะ มันมีรอยสักมังกรข้างบนหัวดาเก้นจากโตเกียวรีเวนเจอร์แน่เลย ใช่ป่ะ เชนตาเกอร์อันเดอร์เทเกอร์ ดาเคน สุดยอดว่ะ ดวงกูโคตร fucking ดีวอเตอร์รอขณะกูนั่งขี้มันละฮักรอบอ
เร็ว
เคเคครับมันเป็นจังหวะที่ซิทคอมจริงผมก็ได้ทำการนี่เลยนะ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ เออ up เลย up ดาวเลยเห็นไหมอ่า up ให้มันเป็นแบบว่าฮาฮาฮาราคิรีในเวอร์ชันอัปเกรดเลยนี่ครับผมเขาเรียกว่าผม craft อีโวเลยเออพูดอย่างนี้นะครับผม ส่วนโกโจจะทำไม่ได้จริงๆนะครับแม่งขาดขาดดาวเดี๋ยวผมทำอยู่ได้ไม่ต้องห่วง นะครับผมอ่ะสิ่งสำคัญก็คือเดี๋ยวเรามาจัดเป็นเรื่องของนี่เลยนะครับผมนะ ฮาราคิกันละกันนะตอนนี้ฮาราคิของผมก็ได้เป็นเรื่องของโซนิกหนึ่งโซนิกหนึ่งเนี่ยมันจะบวกเป็นเรื่องของขี้เปียกอยู่นะครับผม cooldown ลดยี่สิบเออผมก็ชอบนะ cooldown ลดยี่สิบมันเร็วดีไง นะแล้วก็โลผมมีอยู่สามพันนะครับผมนะโอเคกูก็ไม่อยากเอาโซนิกออกละแต่มันจำเป็นไงวัยรุ่นครับผมนะโอเคแม่งเริ่มกันแล้วไหลฟัดโซนิกกูไม่เอาโซนิกกูไม่เอาถึงแม้กูง่วงแต่กูก็สู้ทำให้กูตื่นหน่อยดิหุย ไอ้เชี่ยได้ ศูนย์จุดแปด ครับผมคิดเข้ามาครับผมนะแล้วก็แต่กูต้องการตื่นกว่านี้ไงอยากให้ตื่นหน่อยตื่นหน่อยได้ไหมขอให้กูตื่นหน่อยดิอุ้ยสมองไหลได้สมองไหลมาสมองไหลไม่เอาวิ่งมาไม่เอาคิดเข้าไม่เอาก็ผมนะไหลไปสมองไหลอีกแล้วอย่าสมองไหลกับกูได้ไหมอุ้ยอูมาสองสมองไหลกับวิ่งสามครับผมนะ วิ่งสามกับหมัดสองหมัดสองแล้ววิ่งสองหมัดสองแล้ววิ่งสองสมองไหลมาอีกหนึ่งครับผมนะอู้สามพันกูจะไม่ได้แล้วอุ้ยบัวอาคลฟ์ ได้เป็นบูอาไคเพิ่มแรงมาครับผมนะแต่ถามว่ากูแคร์ไหมล่ะกูไม่แคร์ไงกูหิวก็หายไงกูหิวเกมก็หายไงหุ้ยไอสัตว์เอ้ยวิ่งกูตกใจเห็นเขียวๆมากูนึกว่าดิออไมโต้ครับผมนะโอเคคุณเลือกออไมโต้หรือรีเกียมถ้ารีเกียมกูก็พักนะครับผมนะแต่ถ้าออไมโต้มาคือบ้านกูแตกนะครับผมนะพูดตรงๆว้าว ไอ้เหี้ยรีเกียม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ cooldown ยี่สิบโอ้โหแต่นี้แม่ง cooldown สิบห้า damage สองร้อยแปดสิบเลยวะ Almighty อ่ะไอ้เหี้ยเอาไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อนเอาโกโจมาก่อนนะผมนะโอเคโกโจถ้าผม up มันก็จะยังอยู่นะเออ up อัพเกรดเป็นขั้นสองอะใช่ไหม มันก็คงจะยังอยู่อ่ะเหี้ย เฮ้ยอย่างงงเลยกูเกือบเกือบกดเบิ้ลมาแล้วเมื่อกี้ฮาราฮาราคีรีกูได้ไปอีกครับผมนะเออเฮ้ยมันจะเป็นไงวะเป็นปีกทองใช่ไหมฮาราคีรีในเวอร์ชันดีเกียมเนี่ยครับผมนะ เออเดี๋ยวเอาไอ้เกเรนี่ออกก่อนนะผมนะซิงกิบ้องเข้ามาแล้วก็ฮาราคิรีเข้าไปครับผมนะซิงกิบ้องเข้ามาครับผมนะอุ้ยปีกปีกสกิกโตกือเต็มไปหมดครับผมตอนนี้ แน่นๆแบบเวดากองโอ้นี่รีเควียมหนึ่งว่ะเอาจริงๆกูก็อยากได้มากกว่ารีเควียมนะ เออเพราะว่าดูดูอย่างกราฟเนี่ยกราฟก็ กราฟที่เป็น shiny ที่ผมบอกได้ครั้งที่แล้วก็ยังไม่เป็น Almighty Almighty หนึ่งเห็นไหม damage สามพันไอ้เช่นี่แม่ง ขนาดว่าเป็นแบบระดับ อีโวเหมือนกัน damage ยังแค่พันสอง นะครับผมโบกระเบเข้ามาอันนี้กดเล่นๆแล้วกดเอามันแล้วไงกูไปเอามันแล้วไง Almighty มาดิอยากขยี้ไหม Almighty ขยี้ใจเขาบอกกดดึกๆก็ดีตอนนี้เป็นเวลาประมาณตีสามสามสี่นาที บัวใครไม่เอากูไม่เอาบัวใครกูไม่เอาบัวใครกูจะเล่นเกนชินกูจะเล่นเกนชินกูจะเล่นเกนชินกูจะเล่นเวทลิงเวฟครับผมนะเออกูว่ากูบ้าแล้วตอนนี้ครับผมนะเออสวิปเนตมาโป้งเข้ามาครับผมสวิปไปคิดเคลไปก็โหอุ้ยโปเหรอโปมาเหรอดาอุกกาบาตมาฮันเตอร์มาเป้ามาอุกกาบาตมาหุ้ยโอ้โหไมดาสมาเฉยเลย แต่ถามว่ากูแคร์ไหมกูไม่แคร์ไง โซนิกกูไม่แคร์เว้ยโซนิกกูไม่เคยกลัวเว้ยวัยรุ่นกูไม่เคยกลัวเว้ยวัยรุ่นกูต้องเอาออไมโต้เท่านั้นเว้ยวัยรุ่นอืมออไมโต้ออไมโต้หุ้ยเชียมาสามมึงมาสองงี้ทำให้กูใจสั่นสลายนะใจกูสลายนะใจกูสั่นสลายใจกูสั่นสลายใจกูสั่นสลายเหลือสองพันแล้วให้กูหน่อยเหลือสองพันแล้วให้กูหน่อยเฮ้ยมึงก็ให้กูบ้างเออเออเน้นๆดิเฮ้ยกูเหนื่อยได้ว้ายว้ายสัส มึงมาแล้ว เฮีย หูสี่พัน damage ไอ้สัตว์เอ้ย come back มา the fucking shit the big เฮียมันวะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว หุยนี่ Requiem มาแล้วอะอาโกโจมา Secret อย่างน้อยถ้าได้ Almighty มานะเฮียไม่ต้องพูดถึงกูคือราชาเลย ฮึ ฮึมาไหมมาไหมล่ะเวรุ่นวัยรุ่น ไอ้เฮีย Requiem กูควรหยุดแล้ววะ damage ยี่สิบอะ cooldown แม่งไม่สุดไง ไอ้เฮียเอ้ยกูไปโลภใจกูเป็นโลภไง ยังไงดีวะ ใจกูโลภว่ะท่านผู้ชม แม่งไม่ตันว่ะ เฉย ทำไงดี เครียดเลยคิดหนักเลย เชี่ยกูอยู่กับตัวเองว่ะ กูอยู่กับตัวเองแล้วกูไม่มีใครให้คำปรึกษาได้เอ้ยใช้นี่เมื่อกี้ก็กดทีเดียวได้นะก่อนหน้านี้กดทีเดียวเลย ทีเดียวติดเลยแบบฮะ มาได้ไงวะ <laughs> งงเหมือนกันเอาตรงๆงงเหมือนกันนะเอาจริงอุ้ยมีหมื่นสี่คนคนถือหมื่นสี่ละ อ่ะเอาสุกุน่ามาก่อนแล้วกัน สุกุน่าไป สุกุน่าใช้นี่นะครับตัวนี้ยอมรับซื้อมานะครับผมยอมรับเลย สุกุน่าไป โซนิกทิ้งไป บัวใครเหรอมา มา Almighty แม่งไม่มาจริงวะ คือต้อง Almighty แค่นั้นแหละนะแม่งเหมือนถูกหวยอะ ศูนย์จุดสองอะศูนย์จุดสองก็คือหนึ่งใน หนึ่งในสองแสนหรือหนึ่งในสองล้านวะศูนย์จุดสองอะน่าจะสองล้านนะวะ โอกาสถูกหวยแม่งยากกว่านั้นอีกนะครับยากกว่า ศูนย์จุดสอง อีก ศูนย์จุดสอง เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ ง่ายกว่าการถูกหวยนะ การถูกรางวัลที่หนึ่งยากกว่านั้นจากใจเลยโอ้ยสุกุน่ากูแม่งเล่นอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหแล้วแม่ง ตอนกูซื้อมาแม่งเป็นเอสแล้วด้วยไงเออ เออ เออ เออเออไหนๆก็เคลียร์เกลือไปละเอาโกโจ ผมต้องไอ้นี่จริงวะ ต้องต้อง Almighty จริงวะนะ Requiem หนึ่งก็อยากอยากเก็บไว้เอาตรงนะ อยากเก็บไว้จริง ไอ้เหี้ยเครียดว่ะ ทำใจยากว่ะ อย่างน้อยเอา ฮาราคิกันไหม ฮาราคิเอา Requiem ออกไหม เฮ้ยใจใจแม่งไม่นิ่งว่ะเฮีย ไม่เว้ยไม่เป็นไรเว้ย Requiem ก็ ไม่พอเนาะ Requiem แม่งไม่พอเว้ยท่านผู้ชมยิงว่าต้อง Almighty เท่านั้นใช่ปะถึงจะสุดอะมา ไป เออกูทำเฮียอะไรลงไป กูทำอะไรลงไปแป๊ะ ไอ้เหี้ยกูเอา Requiem ทิ้งกลัวเลยตอนนี้ความกลัว นะเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเอง เป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวไอ้เด็กเหี้ย
ความกลัว ไม่ใช่สิ่งที่จับต้องได้ สถานที่เดียวที่ความกลัวสามารถตั้งอยู่คือในความคิดของเรา
มา ถ้าอ้อไม่ตีมาให้โกโจนะมาให้โกโจหน่อยแป๊ะจะเป็นเด็กดี ถ้าอ้อไม่ตีไม่มาหาโกโจโกโจสัญญาว่าโกจะไม่เป็นคิดแค้น โกโจจะไม่เป็นคิดแค้นโกโจจะกลับมา ถ้าหากมี Almighty มาโกโจจะกลับมาขอร้อง มึงไม่อยากให้โกโจกลับมาเหรอไอ้สัตว์ เฮ้ย กูถามมึงแค่นี้แหละวิ่ตกใจเฮียขนลุก เห็นเขียวๆเห็นลุงๆไม่ได้ขนกูลุกตลอด นึกว่ามาแล้ว แต่หารู้ไหมยังไม่มา มาหน่อยเหอะคุยกูน่าจะพอรีเควียมเอาจริง คิดแล้วมันก็ อยากจะคิดแล้วก็สงสัย ออไม่ตีโกโจเป็นยังไงฉันไม่รู้ ฝากเพลงนี้ไป ถาม พันกว่า ไม่ได้อ่ะ เป็นไม่ได้ไงวะ มึงศูนย์จุดแปดมึงมามึงไม่ไปให้สุดไว้โอ้ย ให้กูใจกูอยากได้โกโจไอ้เหี้ย อย่าร้องไห้ ดาวดำมันก็ไม่มีมาสักที เฮ้ยดาวดำไม่มาสักทีเนี่ยแล้วกูจะทันเล่นยังไงได้ ขอคนละไลค์กำลังใจผมหน่อยอยากให้ผมล่าโกโจ Almighty ต่อคอมเมนต์บอกด้วย อันนี้หาวละ <laughs> เออโดนโดนไปหลายตังค์อยู่เนี่ยคลิปนี้ อย่าลืมนะครับถ้าหากว่าสนใจนะครับผมนะเป็นเรื่องของไก่เพชรลิงก์ด้านล่าง description นี้ได้เลยนะครับ แมมมอส ดอท ช็อป นะครับลดแรงครับบ๊ายบาย คนละไลค์กำลังใจจ้ะ